เอาเลยครับผมสวัสดีครับคุณผู้ชมครับในวันนี้นะครับผมผมจวทุกคนมาพาไปเลื้อนคนในแมปจุดพักใจกันนะครับผมแต่ว่าผมจะเน้นแบบว่าผมจะเงียบๆหน่อยนะครับผมแต่ไม่รู้เหมือนกันนะว่าตอนท้ายคลิปเนี่ยผมจะพูดเสียงดังหรือเปล่านะครับผมก่อนอื่นนะช่วยกดไลค์ก่อนที่จะเข้าไปดูคลิปวิดีโอกันด้วยนะครับผมเพราะว่ายิ่งคนกดไลค์เยอะผมจะได้แบบว่าวิวยอดวิวเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับน้องยังไงก็ช่วยกดไลค์กันด้วยแล้วกันนะครับผมแล้วก็ผมจะตั้งเป้าหมายว่าวันนี้ผมจะต้องไปหาสาวเลโก้ให้ได้เลยนะคร นี่เลยพิมพ์ในช่องเสิร์ชนะครับผมว่า WKC นะครับผมแล้วคุณก็เซิร์ชเป็นกลุ่มนะคุณผู้ชมนี่เลยวินและก็แฟนมินิเดอะวิคนอยู่เก้าหมื่นสามพันคนนะครับผมเข้ากลุ่มนี้กันไว้เพราะว่าผมใช้กลุ่มนี้ในการแจกโลบั๊กอะสมมติว่าคุณไม่ได้เข้ากลุ่มนี้ผมไม่สามารถแจกโลบั๊ให้คุณนะครับผมแล้วก็ในส่วนของสโตร์นะครับผมเสื้อของผมนะครับเริ่มต้นในเพียงสองโลบั๊เท่านั้นนะคุณผู้ชมใครมีโลบั๊เนี่ยหรือว่าแบบบ้านมีตังอะไรแบบนี้ก็มาซื้อเสื้อขอองผผผผมมมมมได้้้้นนะคคคครรััับบแแต่่่วาททีีสสญเเเเลลยยนะุณูชื Hey, นะครับผมคุณสามารถไปหาในแมพของผมได้เลยเพราะว่าของผมแมพนี้ดีที่สุดแล้วนะครับผมโอ้ มา,มา,มา,มารู้ช็อปร้านเติมเกมโลบอกที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยมีผู้ใช้บริการมากกว่า70,000สนคนครบวงจรปลอดภัยและสินค้ามีให้เลือกโคตรเยอะ <c oughs> ไม่ว่าการเติมโลบักแบบกิฟต์การ์ดเลทสุดคุ้มที่คุณสามารถเติมได้ในทันทีและยังมีไอเดียไก่ตันวางจําหน่ายในทุกรูปแบบกะละันตีความโหดดูสิแม่งโคตรเจ๋งเลยและที่สําคัญมารู้ชอบรับกดเกมพาร์ซะด้วย <c oughs> อย่างเช่น King <c oughs> Legacy, Anime Avenger รวม ger, <c oughs> ถึงแบบสุดดัง Block Food โอ้โหสุดยอดเลยนะหอมอย่าลืมนะครับถูกไวชัวต้องมารู้ชอบลิงอยู่ที่ใต้คลิปนะจ๊ะ I have CPU คอมคูคูสเปคเจ๋งๆภาพเกมเด้งๆจนต้องร้องว้าวครบจบในที่เดียวและที่หนึ่งที่เดียวในไทยจัดไปเลยครับ I have CPU วันนี้ผมบอกเลยว่าผมจะเป็นเลโก้ที่สงบสงี่ยมที่สุดเปลี่ยนชื่อแป๊บเลโก้ 2.0งจุดศูนย์เอ็นะเดี๋ยววันนี้เราจะไปดูกันนะครับผมว่าสาวๆที่เขาเป็นแอบแซบกันเนี่ยเขาทำอะไรกันในจุดพักใจกันบ้างนะครับผมไปดูกันมีชายบ้ากามสองคนกำลังลุ้มเลโก้สามคนเหี้ยมีแล้วอะอาดาคอนดาในฮานโนวาใช่ปะใช่ครับไม่ใช่เปิดมางูเขียวไม่เอานะพี่อ่าก็เป็นงูเขียวยักษ์กินคนน่ะน้องเราเห็นว่างูเขียวกินคนในหนังอ่ะออกมาเป็นไส้เดือนก็ไม่เอานะพี่เขาพูดถึงงูอาดาคอนดาในกางเกงกันคุณผู้ชมทิบหายแล้วไอ้หนุ่มโดนสลัด เปล่าเป็นตัวเหขแต่ไอ้เนี่ยมันเป็นออริสติกเหรอไอ้สัสเฮ้ยเอาแล้วคอนเทนต์เฮ้ยวันนี้ยังไม่เลิกลุมซ้อมสาวเลยเฮ้ยคิงโซเขาคล้ายๆเฮ้ยยังมาจากไหนว่ากูออกเกมหมดแล้วไอ้เหี้ยโดนสาวเลยก็แฮ็คคอม ให้เดาให้เดาอายุได้ปะเดาอายุอ๋อได้ตีควบไ,ไปไอ่ะตีควบขโมยบัตรประาชาชนพ่อมาด้วย,วย,วยอ่ะกูเดาให้กูไม่เปิดนายพูดวันนี้กูเบียวกูบอกแล้วผมจะสงบเงียบโน,นเลื่อนไอ้นังปีนี้ยิบแต่เมื่อกี้เกือบจะจะถ่ายยิบแปดแล้วคือเสียงเสียงมันดูโตหรือว่าอะไรเสียงเป็นผู้ชายนะเนี่ยเผื่อคนก็สิบห้าเฮ้ย เสียงเหมืออไ้แจ็กกี้จังวะเฮ้ยพี่พี่ครับพี่แต่งตัวเท่ยางเงี้ยแน่นอนฮุ้ยพี่จัดไอ้เฮียคนเลโก้ครับพี่เอฟเอฟซีครับจุ๊บจุ๊บผมไหนแล้วปะขอบคุณครับ เอาแล้ววันว่างๆของเล็กก็เอ็นนั่งวันแล้วพาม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  ไอ้อไอ้อ้ไกูประกาศแล้วว่ากูเป็นใครว่ากูถือปืนกูถ่ายตัวแล้วกูถ่ายตัวแล้วไม่รู้จะเจอพี่แล้วเนี่ยไม่มีใครได้เจอกูแล้วกันเลยฟังพี่นะฟังพี่นะไอ้ใครจิ้มตูดกูวะเฮ้ยไอ้ชิบเป็นคนจิ้มตูดกูไอ้ห่าแล้วไอ้ใครก็ไล่จิ้มตูดกูหยุดไม่น้องช่วยพี่น้องช่วยพี่ใครก็ได้อุ้มกูใครก็ได้อุ้มกูอุ้มมีอุ้มพาพี่หนีพาพี่หนีกูโดนเหลือหลารังมันอยู่ตามกูดี โปรจิมตอตนรถหนีตำรวจมั้งไอ ouais anyway right ้สัสหยุดหยุดทำใ้าะเสียงโค้ดดังอ่ะขอโทษได้ปะอันนะไอเป็นตกี้รเหมือนพี่แจ็คเลยอ่ะแจ็คพอแจ็คแม่มึงอ่ะวัอันัส่กูขึ้นมามาแล้วหนูหนูขึ้นมาจะอุ้มกูเนะไอ้สาวของนายฉันขอละกันนะย่ม ไม่ใช่แฟนก็อย่ามาย่องหยุดเดินตามฉันนะนี่ฉันมาตามแฟนของฉันคืนเข้าใจไหมผมวิ่งไปสามร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ยเสียงมึงเบาจังวะนี่ยของผมวะเธอประถมเลยวะน่คอปฐมอะไรอยู่นะก็ประถมเลยเฮียกูกำลังโดนหัวดละก็อะไรตามทำไมทำไมเราถึงต้องวิ่งตามผู้หญิงคนนี้ด้วยเพราะว่าผมตามดีโกะไงกู้หงดังเบาอ่ะเหมือนหมาตดอ่ะหมาตดเอออย่างเงี้ยดังเลื่อนจังวะว่าใครเลื้อนเขาน้องชายเว้ยผมหมายไม่ได้หมายถึงพี่ชายหรอกเลื้อนหน่ะครับ ขอได้ไหมขอขอขอได้ไหมแบบว่าขอผู้หญิงคนนี้ได้ไหมเราแบบอยากเราเราเลิกยุ่งกับผู้หญิงคนนี้แด้ถือว่าพี่ขอได้ปะโอเคโอเคออ่าตกลงเม่งนังมันยืนเศร้าน้องสาวดูมันยืนเศร้าและก็มีน้ำตาอ่าห้าเดินมาจูบเลยอ่รใชครับเฮ้ยเชี่ย เลโก้เกเอายีงปีกทอนพี่ขอโทษน้องสาวถ้าสมมติถ้าสมมติว่าแบบว่าพี่บอกว่าพี่โสดอย่างเงี้ยเราสนใจปะเลโก้ผมผมว่าเลโก้ครับพี่เฮ้ยเงียบสิถ้าใครที่เป็นผู้ชายอ่ะปิดไมค์ซะพี่หน้ามือไปหลังตัวีนแล้วพี่พอผู้หญิงมันฮ่านี่มันแน่นอนจระแลนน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 ดนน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  อุ้ยไม่ที่คุณต้องการมันไม่ใช่แบบนี้เห้ยพี่เหมยเตนพี่พี่พี่ผัวเข้ามาหัวเข้ามาพี่หัวพี่ผัวเข้ามาพี่ผิงเข้า่ะมึงจะมาปกป้องมึงจะมาปกป้องเมียอวตารเลโก้ของมึงเหรอฮะไอ้ไก่รับไปอีกนัดหนึ่งได้ยกครอบครัวไอไก่ ตายซะตายซะแม่เฮ้ยน้องนาะมองไปตรงนู้นจริงมียอวตารอะไอ้เชื้อมันยืนบังประตูให้ผัวมอยู่ข้างในแน่นอนไปลุยเอาตาอะไรกันอะไรจะสยองกันเที่ยวปืนมาจากไหนอ่ะผมอยากโดนยิงอ่ะอะไรอ่ะโอ้ยพี่ผมจากต้มงูอะต้มงู เรีมอนน่ายเหรอเอ๊ะน้องสาวค่ะพี่มีแฟนหรือยังมีแล้วพี่ชื่ออะไรชื่อดีมฮะชื่อพอยชื่อพอยชื่อแฟนแฟนเราชื่อพอยไม่ใช่แฟนชื่อดีมตัวหนูชื่อพอยใช่แล้วถ้าแฟนเรารู้ว่ามีหนุ่มเลโก้มาอุ้มเราอย่างเงี้ยแฟนเราจะรู้สึกยังไงไม่รู้สึกหรอกพี่มันก็อุ้มสาวเหมือนกันพี่อ้าฮวงั้นแสดงว่าเรานอกใจได้สิใช่ไหมมันยังคุยกับสาวอยู่เลยพี่อ้าฮวไอ้ดีมมึงพาอะไรนะน้องพอยเราชอบหนุ่มเลโก้สเปค อคือยังไงอะ อ่ะเรากับแฟนน่ะคบกันอนะ่ะแบบเจอกันในชีวิตจ,จริงปหเจอในแบบนี้เลยพี่เง้นเง้นอ่ะก่อนที่สมมติว่าเรายังไม่ได้เจอไอ้น้องดีมอ่ะเราจะแบบว่ามีวิธีการเฟ้นหาเลโก้ที่เหมาะสำหรับเราอย่างเงี้ยยังไงยังไงก็ได้พี่ไม่มีสเปคตายตัวอ่ะถ้าสมมติว่าตอนนี้พลอยโสดพี่เดินมาสาวัสดีค้าคนสวยค้าเมีนแดนอย่างครับอย่างเงี้ยชอบปะชอบแล้วเราต้องแต่งตัวยังไงถึงแบบเราจะทัชใจเราได้ยังไงก็ได้พี่ไม่เอาไทยคิดเฉพอพี่อ๋อคือถ้าแต่งไทยคิดคือราเอนตี้เลยไม่ไม่คืออันนี้ไม่ได้อคตินะ ไม่ไม,ไม่ไม่ค่อยโอเคอ่ะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ทำไมจึงไม่ชอบไทยคิดครับเพราะว่าส่วนใหญ่ใช่ไหมพี่คนที่แต่งตัวแบบน,น,นี้ใช่ไหมเธอเจอเรือนมากกว่าไงเลยแบบไม่ค่อยโอเคแต่ว่าไม่ได้อคติอ่ะถ้าสมมุติว่าแบบแต่งตัวเป็นเลโก้อย่างเงี้ยว่าเรือนไหมไม่นะพี่แต่ถ้าสมมติว่ามุมมองพี่อ่ะพี่เจอคนแต่งตัวแบบลองวิ่งมาหาพี่อ่ะพี่ด่าเรือนเลยดิใช่หรอใช่ ไม่แต่คนบอกแบบนี้ไว้แต่ว่าพอพูดไปใชื่อมเป็นเสียงผู้หญิงอะ่ะเขาก็เลยแบบไม่ได้อะไรอะ่ะก็เพราะเราเป็นผู้หญิงไงถ้าสมมติว่าพี่แต่งตัวแบบเราแล้วพี่เดินไปหาคนนะโดนแน่นอนแค่แบบพอแต่งตัวเป็นเลโก,ก้ปุแ๊บบทุกคนแบบ เอ็นดูใช่พี่เอ็นดูอ่ะอยากดูปะดูไว้พี่นั่นแหละรายการกาลรลายได้เปล่าอุ้ยงั้นแสดงว่าเราเป็นเลิกกับแฟนเลยทำไมพี่เพราะว่ามีเลโก้อยู่ทั้งคนเธออายุเท่าไหร่อายุสิบสามเราคนตีมพี่ละเอาดีๆตอนนี้คือสิบสามใช่ใช่ถ้าตอนนี้เราสิบสามเรากลับไปหนึ่งครัใหม่อ่ะแล้วกลับมาอายุสิบสามอีกรอบนึงอ่ะถึงจะอายุเท่าพี่อ่ะก็ไม่พี่แก่จังอ่ะอาฮ่า น้องพลอยน้องพลอยน้องพลอยพูดว่าลืมช่วยกดไลค์ก่อนดูคลิปวิดีโอด้วยนะคะพูดอย่างนี้หน่อยชวยกดไลค์ก่อนดูคลิปวิดีโอด้วยนะคะเออไอมากโอเคงั้นเราพูดอีกอันหนึ่งก็คือก่อนจบคลิปวิดีโอช่วยกดไลค์แล้วกดติดตามด้วยนะคะแล้วลืมกดอันทั้งสมัครด้วยครับอันสมัครโปรเบิกงานนะ น้อง <laughs> พอยพูดไปคลิปอะไรนะพี่พูดว่าก่อนจบคลิปวิดีโออย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะจุ๊บมั่วเฮินแล้วพี่ไม่ก่อนอื่นอย่าลืมกดติดไลค์กดอันต่ออ่าฮ่าโมอายมึงอยากแตกรอบใช่ไหมก่อนจบคลิปวิดีโอช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะจุ๊บมั่วน่ารักมากดูโมอายนี่เขาไม่เลือนแบบมึงเราว่าพี่เลือนปะเลือนมากไม่นะพี่ทำไมส่งคนมาตอบไม่เหมือนกันสักอย่างเลยวะใช่ใช่วินล็อกเก้ไหมฮ่าอ่าฮะแล้วถามเพื่ออะไรคะรับชื่อช่องชื่อฟีฟายนะคะผม ไฟแล้วครับนายครัผมไม่กดไลน์แล้วครับไปแล้วครับพี่ขอโทษครับน้องชายครับต่อจากนี้พี่จะไม่เลื่นคนแล้วครับพี่ขอโทษครับมาครับผมงอนแล้วครับผมงอนแล้วครับทุกคนครับพี่มีอะไรจะให้ครับไม่่ ขอโทษครับต่อไปนี้พี่จะไม่เลื่อนคนอีกแล้วครับด้วยเกียรติของเลโก้ครับขอโทษครับเป็นยังไงกันบ้างครับผมคุณผู้ชมครับชอบคลิปเลโก้กันไหมครับผมถ้าคุณชอบคลิปนี้นะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไคร้ผมด้วยเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปวิดีโอต่อไปห่วยดำนี่แม่งอืมอืมไอ้าสตร์เจอกันใหม่คลิปวิดีโอต่อไปครับผมวันนี้ขอลาไปก่อนรักทุกคนมากครับผมเซียวบายโจมว่